เครื่องเราก็จะมีพริกแห้งนะครับ ตะไคร้ครับ ตะไคร้นะครับ แก่ข้าวแก่ข้าวปลาไหลมันข้าวหลาย เราต้องใส่เครื่องเยอะๆเผ็ดๆสักหน่อย นะจ๊ะ เดี๋ยว ใส่ ซอย ตะไคร้ใส่โคกก่อนครับ ซอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะโขลกนะครับ ตำตะไคร้พริกใส่กัน มันแหลกๆนะครับ ซอย หอมหัวแดงลงนะจ๊ะ มันจะรสชาติหอมๆขึ้น จักหน่อย
ดีนะกูยังไม่ตอบเลย
ตำพอเบมๆนี่ครับ หูเจ้าวะตำพอเบมๆ ไม่ต้องตำเยอะครับตำพอเบมๆนะครับ <laughs> ไม่ต้อง
ภาษาไทยเขาว่าจังใด
ภาษาไทยตำพอโยโย่เนาะ ภาษาอีสานตำพอเบมๆไว้นะครับ
ตำ ตำไม่ต้องละเอียดวางสิตรงนั้น
ตำไม่ต้องละเอียดนะครับ
ตำพอเบียนเบีย
ตำพอเบมๆนะครับ
มันกูก็ฟังบ่ออกเลยภาษาไทย
เว้าไทยไม่ค่อยคล่องนะครับ นี่เครื่องเขาครับ ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาไปคั่วนะครับ คั่วมันหอมๆนะครับ
รถเจ้าเหงานี่
เอาเครื่องลงหม้อ แล้วนะครับ กดเคียงมันหอมๆนะครับจะให้เอาเนื้อปลาไหลลงครับ
ใส่หอมอันนั้น
พอเครื่องมันหอม กระทะอย่าเฝ้าใส่หยัง เครื่องลงไปเทก่อนเลยครับ เครื่องลงไป ไฟเรายังไม่กล้านะ ต้องไปคั่วมันหอมๆครับ
ผมมาปิดเอง
หอมแล้วพี่น้องเอาปลาลงเลย เหยาะน้ำลงสักหน่อยนะจ๊ะ เอาน้ำลงจักหน่อยครับ
ป้าลง
โอ้ย กินหาตา หอมอูดเอาเลยเนี่ย หอมกรุบชีพเลย ไฟกำลังโมโหนะครับ เราต้องคั่วให้มันแห้งๆแล้วนะครับ ถึงจะเอาน้ำใส่อีกนะครับ
บอกมันดีนะ
ว่ามันสีข้าว
ปลาแดกมันก็ใส่แล้วล่ะ
ใส่แล้วเนาะออมเนาะ คั่วไปเรื่อยๆครับผมว่ามันสีแห้งครับนี่พี่น้องไก่สีแห้งแล้วครับโอ้ยหอมกรุบจีบ บอกเลยว่าหอมมาก หอมมากเลยนะ รสดีลงไปครับ หอมพี่น้องหอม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  มันแห้งๆจักหน่อยครับเอาไว้ใส่สีใส่น้ำครับผมได้ใส่น้ำลงไปแล้วนะครับ เนาะก็ใส่พอเจาะ พอได้สด <coughs> เราก็รอมันฟดนะครับ ใส่น้ำหน่อยๆรอมันฟดนะครับบัด เอาเดี๋ยวรอมันฟดสุกแล้วครับเมืองหน้าตารส นี่ก็คืออร่อมปลาไหลนะจ๊ะ เอา คลิปนี้ก็จบไปสำหรับแล้วครับพอกันคลิปหน้าครับผม